รดน้ำดำหัว ประเพณีสงกรานต์ แนะ6สิ่งของต้องเตรียม พร้อมคำกล่าวขอขมา เปิดที่มาความหมายและสิ่งของต้องเตรียมในการรดน้ำดำหัว ประเพณีการขอขมาแก่ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ที่เราเคารพนับถือช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประเพณีรดน้ำดำหัว เป็นพิธีต่อเนื่องจากวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย เป็นประเพณีที่แสดงถึงความเคารพรักต่อบิดามารดา ผู้ใหญ่หรือผู้มีพระคุณ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของผู้น้อย และขอขมาลาโทษที่ผู้น้อยอาจเคยล่วงเกินผู้ใหญ่ อีกทั้งเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองตลอดไปตั้งแต่วันแรกของการเริ่มประเพณีสงกรานต์จนถึงวันสุดท้ายของสงกรานต์ คำว่ารดน้ำดำหัว เป็นคำพูดของชาวเหนือที่จะไปรดน้ำขอขมาผู้ใหญ่และขอพรจากผู้ใหญ่ที่ตนเคารพนับถือ ซึ่งจะมีการอาบน้ำจริงๆ คืออาบทั้งตัวและดำหัว คือสระผมด้วยสิ่งที่ใช้สระผมก็จะเป็นน้ำส้มป่อยหรือน้ำมะกรูด การดำหัวในความหมายทั่วไปของชาวล้านนาไทยนั้นหมายถึงการสระผม แต่ในพิธีกรรมโดยเฉพาะในเทศกาลสงกรานต์ของทุกๆปี หมายถึงการชำระสะสางสิ่งอันเป็นอัปมงคลในชีวิตให้วิปลาสปราดไป ด้วยการใช้น้ำส้มป่อยเป็นเครื่องชำระ จึงใช้คำว่าดำหัวมาต่อท้ายคำว่ารดน้ำ ซึ่งมีความหมายคล้ายกัน กลายเป็นคำซ้อนคำว่ารดน้ำดำหัว ประเพณีรดน้ำดำหัวถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงามอีกประเพณีหนึ่ง ที่ประชาชนชาวไทยถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลาที่ยาวนาน ซึ่งการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุหรือญาติผู้ใหญ่ บุคคลผู้ที่ตนให้ความเคารพนับถือ การรดน้ำดำหัวนั้นจะเป็นการขอโทษขออภัย ซึ่งกันและกันที่เคยล่วงเกินกันในปีที่ผ่านมา 6 สิ่งที่ต้องนำไปใช้ในการรดน้ำดำหัว 1 พวงมาลัย 1 พวง 2 ขันเงินหรือขันทองเหลือง พานข้าวตอกดอกไม้และธูปเทียน 3 กะละมังใบใหม่ใส่น้ำ ลอยดอกมะลิ ดอกดาวเรือง ดอกกุหลาบใส่น้ำอบให้หอมหอม จะเป็นน้ำอบไทยหรือน้ำหอม น้ำส้มป่อยก็ได้ 4 ผ้าเช็ดมือ เช็ดเท้าผืนใหม่ 5 ซองใส่ปัจจัยให้พ่อแม่ตามอัธยาศัย 6 ผ้าไหมหรือเสื้อผ้าชุดใหม่ให้ผู้ใหญ่หลังการรดน้ำดำหัว เพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ไทย เคล็ดลับในการรดน้ำดำหัว 1. เมื่อรดน้ำดำหัวแล้ว ให้ถวายบุญกุศลน้อมจิต ตั้งนะโม3จบ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ ประเคนพานพวงมาลัยให้ท่าน พนมมือ จากนั้นกล่าวว่า ลูกเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตน ขอน้อมถวายบุญบารมีคุณงามความดีที่ได้สร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาติและในปัจจุบันชาติ น้อมถวายแด่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ทุกๆชาติ และขอให้เอ่ยชื่อตนเอง ได้มีส่วนในบุญทั้งหมดของลูกทั้งหมดโดยไม่มีประมาณ จากนั้นผู้ใหญ่กล่าวอนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ 2. การล้างเท้าพ่อแม่ อวยพรให้ท่านสุขภาพแข็งแรง ควรล้างเท้าท่านให้สะอาดก่อนแล้ว ให้ท่านนั่งเอาเท้าวางลงในกะละมังใบใหญ่ๆ เอาน้ำหอมลอยดอกมะลิราดรดเท้าให้ท่วมหลังเท้าของท่าน อวยพรให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานต่อไปนานๆ เมื่อล้างเท้าพ่อและแม่เสร็จแล้ว ให้ก้มกราบที่เท้า ขั้นตอนการสรงน้ำพระพุทธรูป 1. สวดบทขอขมา ก่อนการเคลื่อนย้ายองค์พระ ตั้งนะโม3จบ ตามด้วย รัตนตเย ปมาเทนะ ทวารัตเยนะ สัพพัง อปราทัง คมตุโนพันเต 2. ทำความสะอาดองค์พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนำมาสรงน้ำ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย 3. เตรียมน้ำอบสำหรับสรงน้ำพระ ให้เตรียมน้ำสะอาดใส่ขันใบใหญ่ ใส่เครื่องหอมและดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม มีสีสันสวยงาม เช่น ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ และดอกดาวเรือง และเตรียมขันใบเล็กไว้สำหรับตักน้ำสรงองค์พระ 4. จัดเรียงองค์พระและประดับโต๊ะด้วยดอกไม้ 5. คำกล่าวระหว่างสรงน้ำพระให้ตั้งนะโม3จบ ตามด้วย อิมินา โรโคโสโก อุปัตวโท นิพพันตุ สัพพโส เอเต สุขี โหนตุนิรันตรัง หลังจากนั้นจึงขอพรพระท่าน 6. ย้ายองค์พระกลับสู่โต๊ะหมู่บูชา การสรงน้ำพระภิกษุสามเณร จะใช้แบบเดียวกับอาบน้ำ คือการใช้ขันตักรดที่ตัวท่านหรือที่ฝ่ามือก็ได้ แล้วแต่ความนิยม หากเป็นการสรงน้ำแบบอาบน้ำพระ จะมีการถวายผ้าสบงหรือถวายผ้าไตรตามแต่ศรัทธาด้วย เมื่อทำพิธีสรงน้ำเรียบร้อย แล้วควรปฏิบัติตนไปในทางที่ดี คิดดี ทำดี พูดดี เพื่อทวีคูณอานิสงส์ผลบุญคุณความดีที่จะเกิดกับตนเองในภายภาคหน้า และเพื่อเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆ ในวันมหามงคลปีใหม่ของไทยด้วยนะคะ
สนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโน นเนี่ยจ้าโทนตาโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเนี่ยจ้าโทนตาโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ